หลายคนคงจะสงสัยว่า
อะไรนะพี่
ความสัมพันธ์ผมไม่เคยเล่าที่ไหนนะ
ว่า
ผมจะเล่าให้ฟัง
ว่า
เอ่อ ที่จริงแล้ว
เอามาด้วยเลย
ที่จริงแล้วผม
กี่คนนะ ใครบ้าง
รู้จัก พี่ก้องนานแล้ว รู้จักตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นไซวาศิวทีมกันแล้วนะครับตอนนั้นคือจำได้ว่า
โอ้เยอะเลยทั้งนั้นอ่ะร้องเพลง ใช่ใช่
ผมไปเรียนอยู่สารคามนะครับ แล้วก็เพื่อนเปิดเพลงเพลงหนึ่ง เอ่อ ซื้อเพลงว่า เอ่ออหย่างวะให้บ้านเฮารถลาไม่ติดให้หมอชิดย้ายไปเชียงใหม่น่ะ เพลงเป็นไปบ่ได้นะครับ คือตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่า พี่ก้องห้วยไร่คือใครนะ แต่ว่า หูแต่หูแต่ซื้อซื้อแต่บ่หูจักหน้า ก็เรียน แล้วอยู่ดีๆก็มีวิดีโอคลิปแบบ เอ่อวิดีโอคลิปของ เอ่อเขาเอ่ยยัง แอปอะไรสักอย่างนี่แหละ มันขึ้นมาผมก็เลยเข้าไปเบิ่งเห็น เป็นแบบ feel ผู้ชายคนหนึ่งนั่งแต่งเพลง นั่งแต่งเพลงอยู่เอ่อร้องเพลงใส่ว่าสิบ่ทิมกัน แล้วก็อิหยังหลายเพลงเลยล่ะ ลงรวมกระทั่งเพลงนี้ด้วยนะครับ เสียงไอ้แบบผมเป็นหวัด ผมเป็นหวัด นั่นแหละ ผมก็เลย ไปเห็นเพลงเพลงหนึ่งแล้วอยู่ซื่อมันก็ดังขึ้นมาชื่อเพลงว่าใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ผมก็เลยได้รู้จักว่า เออ เออ พี่ก้องมี มีเพลงใส่ว่าสิบ่ทิมกันมาให้ฟังเนาะก็ดัง รู้จักผู้ชายชื่อก้องแต่ไม่ได้สนิทเท่าไหร่ เพราะว่าเพิ่นเป็นนักร้องดังเนาะ เราก็บ่ได้สนิทกัน แต่ว่ามีคลิปคลิปหนึ่งที่ผมแบบ ได้ทำแบบ cover ไว้ก็คือใส่ว่าสิบ่ทิมกันโดนมากเลย นานมากเลยทีเดียวแหละตอนนั้นน่ะ แต่นี่ผมก็เก็บแรงบันดาลใจนั้นแบบมาเป็น ต้องต้อง บอกว่า ผม ผมมีแรงบันดาลใจเอิ้นว่าที่แรก เอิ้นว่ามันเป็นแรงที่แบบเฮ็ดให้ฮึดสู้ว่าขนาดไอ้ก้องแบบยังเฮ็ดได้เลยจั่งซี้นะเรายังเฮ็ดบ่ได้ มีก้องพี่ก้องกับ เบิ้ล ปทุมราชสองคนที่รู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ผมได้เป็นอย่างดีเลย บ่คิดดอกว่ามื้อหนึ่งสิได้มาแบบ มารู้จักกันกับเพิ่นนะครับ หลายอย่างมากที่ผมประทับใจแล้วจนล่าสุด ได้ไปถ่ายรายการด้วยกัน ผมก็ได้รู้จัก พี่ก้องมากขึ้น รู้จักแบบ รู้จักตัวตนที่แท้จริงครับ บางคนอาจจะไม่ชอบเขานะ พี่ก้องอะ บางคนเห็นเห็นเพิ่นแบบ ภายนอก เห็นเพิ่น ผมคนหนึ่งมา ผมคนหนึ่งเหมือนกันที่เห็นแบบ ภายนอกตอนนั้นน่ะ ผมผมบอกว่า ไอ้ไอ้ก้องเป็นศิลปิน แต่ว่าไอ้ก้องเว้าบ่ม่วนนะตอนนั้นน่ะ ผม ผมรู้สึกไม่ชอบเลย แล้วผมก็เคยบอกบอกกับ เพื่อนๆพี่ๆว่า โอ้ยก้องเว้าบ่ม่วนบ่บ่ค่อยแบบเป็นหยังเป็นศิลปินคือเว้าบ่ม่วนซี้นะตอนนั้นน่ะ ผมก็บอกว่า ผมจะไม่แบบ ไม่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 ผมแบบบ่ค่อยมักมักคนเว้าบ่ม่วนซี้นะตอนนั้นน่ะ ผมก็คิด เห็นตัดสินเพิ่นภายนอกจั่งซี้นะ บ่รู้ตัวตนที่จริงเพิ่นนะครับ ผมก็บอก พอได้ไปรู้จักกันอยู่รายการไปตัดเพชร สามสีนะมีโอกาสได้ไปถ่ายรายการก็ได้ไปไปว่าไปรู้จักตัวตนของเพิ่น ที่จริงแล้ว เอ่อพี่ก้อง ไม่ได้เป็นเหมือน เหมือนที่แสดงออกมาอยู่ หน้าเวทีเลยเป็นคนที่ แบบเรียบร้อยเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนมากเลยแต่ว่าก็เว้าตามภาษาเราไปซื่อ ผมก็รู้สึกว่าเออ มันจะมีใครสักคนที่จริงใจแบบอย่างนี้กับคนรอบข้างคิดถึงแต่คนอื่นไม่ค่อยคิดถึงตัวเองเท่าไหร่ <coughs> จากนั้นก็ได้รู้จักกัน นะครับรู้จักกันมาปุ๊บก็เลยเออรู้สึกศรัทธาใน ในสิ่งที่เขาทำให้กับคนรอบข้างมันอบอุ่นมากเลยแม้กระทั่งตัวผมเองยังอบอุ่นเลย ผมก็ถึงแบบ มีหลายอย่างมากที่ ผมผมใส่คำบอกบ่ถึงมันต้องมีคนถามผมนะ ครับแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเออ อ้ายมันเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้เป็นอย่างดีแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับศิลปิน รุ่นหลังๆผมก็เลยรักแล้วก็ ศรัทธา ในตัวพี่ก้องมากนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกหลายๆอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเออได้แรงบันดาลใจในการ ขับเคลื่อน งานศิลปะที่ทุกคนได้ฟัง กันนี่แหละครับผม นะครับ ใช่ครับผมก็เลยอยากบอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินคนที่เราเห็น เราเรายังไม่รู้จักเขาดีพออย่าเพิ่งไปตัดสินเขานะครับที่จริงเขาอาจจะ ไม่ใช่คนที่แบบ ไม่ใช่อย่างที่เราคิดจริงๆนะครับสละผมก็เลยแบบนี่ครับให้พี่ก้องเขียน เขียน เขียนชื่อไว้นะครับ ที่จริงรอยสักมันก็มีความหมายหมดแหละอยู่ในตัวผมแหละอันนี้เป็นรูป รูป เป็นรูปเดียวในโลกเลยก็ว่าได้รูปเดียวครับ เป็นรูปเดียวที่ ที่ผมได้ถ่ายไว้กับ ตากับยายเนี่ยนี่ เป็นรูปเดียวที่ได้ถ่ายคู่กันสามคนมีรูปเดียวเลยแต่ว่ามีอีก นะครับแล้วก็ ข้างล่างนี่เป็น นามสกุล เยาวราชครับ แล้วก็ ปกติเป็นคนกลัวเข็มมากเลย แต่ว่าก็เริ่มสักแล้วตอนนี้ แล้วก็นี่คือลายเซ็นที่พี่ก้องเขียนให้กับมือนะครับคัด เออคือสักทับ สัก สักทับลายมือเลย นะครับก็เป็นอะไรที่แบบ หลายๆอย่าง ครับที่ เก็บไว้ ครับเป็นความทรงจำดีๆ ให้กับตัวเอง สนับสนุนโดย ยาดมตาลำคาญ เสียงผมมันได้เศร้าดีอยู่ท่านได้หายดีอยู่